ไหนลากขึ้นไปโอเคเก่งมากลากขึ้นไป ลากลงมา อ่าตัวกลาง โอเคเยี่ยมมาก นี่ไงโหจะหมดแถวแล้วเห็นไหม แทนคุณทำเองก็ทำได้เก่งจะตาย ขึ้นไปบึ๊บ ลงมา ตรงกลาง เออนั่นแหละ ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วอีกสองแถว ลงมา เอา ไม่ตรงอ่ะขีดตรงกลาง อ่าตัวใหม่เอาให้ตรง สรุปจะเขียนซ้ายหรือเขียนขวาวะเนี่ย อืม แล้วข้างขวานี่หนูทำไงอ่ะ หนูก็เอาซ้ายเขียนเงี้ยเหรอ เออเว้ย สรุปถนัดซ้ายเลยเนี่ยฮะ มันจะคล่องกว่าขวาอีกนะเปลี่ยนมาขวาอีก ขึ้นมา ลากลงไปโอ้เก่งมาก อือหือ ขึ้นไป ลงมา ตรงกลาง อือหือ ตรงกลางเออนั่นแหละ ขึ้นไป ตรงกลาง โอเคเยี่ยมมากมาไฮไฟ เก่งมากเยี่ยม ไปเสร็จแล้ว